สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนเพื่อนๆเพิ่มลายภาพและลายเสียงในไทม์ไลน์ของโปรแกรม Premiere Pro ของเรานะครับ จะทำยังไงไปดูกันเลยครับ สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปในช่องของผมคลิปนี้เป็นคลิปแรกหรือคนที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับฝากเพื่อนๆกด subscribe ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเปลี่ยนการแจ้งเตือนเป็นทั้งหมดด้วยนะครับเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของผมนะครับ ก็สำหรับวิธีการเพิ่มลายเสียงและลายภาพในไทม์ไลน์ของเรานะครับ จริงๆมีเพื่อนๆส่งข้อความมาถามผมนะครับว่าเราสามารถเพิ่มลายที่เราตัดงานอยู่เนี่ยเราจะสามารถเพิ่มลายเสียงหรือลายภาพของเราเนี่ยให้สูงขึ้นไปอีกหรือลงมาอีกเนี่ยมันจะสามารถทำได้ไหมและมันทำยังไงนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาบอกแล้วกันนะครับว่ามันจะทำยังไงนะครับแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะบอกเพื่อนๆสักนิดนึงนะครับว่าการเพิ่มลายภาพหรือลายเสียงเนี่ยเราสามารถเพิ่มมันได้ตั้งแต่ตอนที่เราสร้าง sequence ขึ้นมาใหม่เราสามารถเพิ่มมันได้นะตั้งแต่ขั้นตอนนั้นเลยนะก็เดี๋ยวผมจะบอกเพื่อนๆเป็นเกร็ดความรู้ไปแล้วกันนะว่ามันสามารถเพิ่มยังไงนะก็เดี๋ยวจะบอกสั้นๆแล้วกันนะครับก็คือให้เพื่อนๆมาตรง new item sequence ครับตอนเราสร้าง sequence เนี่ยมันก็จะมีอะไรพวกนี้นะ preset เพื่อนๆก็เลือกไปปกติแล้วก็จะ setting อะไรก็เลือกไปปกติครับแล้วมันยังมีอีกแถบหนึ่งครับก็คือ track เนี่ยตรงเนี้ยมันสามารถเลือกได้ว่าเราต้องการให้วิดีโอของเราเนี่ยมีทั้งหมดกี่ track แล้วก็เสียงเนี่ยมีทั้งหมดกี่ลายนะมันสามารถเลือกได้ตั้งแต่ขั้นตอนนี้นะครับคือสมมติเพื่อนๆเนี่ยคิดไว้แล้วแหละว่าเราอยากจะได้ลายวิดีโอกี่ลายและลายเสียงกี่ลายเนี่ยเราคิดไว้ในหัวแหละว่างานเนี้ยเราอยากจะตัดกี่ลายเราก็พิมพ์เข้าไปสมมุติเราอยากได้วิดีโอสิบ track อ่ะเราก็พิมพ์ไปสิบ track เราอยากได้ลายเสียงเพิ่มจากที่ sequence เขาตั้งให้เพื่อนๆก็กดไปกดบวกตรงนี้มันก็จะเป็นของเสียงนี่ครับตอนนี้มีถึงห้าลายแล้วเอาถึงสิบลายเหมือนกันเหมือนกับภาพก็เพิ่มไปยันสิบ อ่ะเนี่ยครับมันก็เป็น track ของเสียงสิบ track แล้วก็วิดีโอสิบ track นะอ่ะอันนี้มันก็คือหนึ่งวิธีที่สามารถเลือกได้นะอันนี้คือบอกเผื่อๆไว้แล้วกันนะสำหรับบางคนนะแต่จริงๆเพื่อนๆไม่ต้องรู้ตรงนี้ก็ได้นะมันก็ไม่ได้สาระสำคัญอะไรมากมายนะอ่ะสมมุติโอเคไปก่อน พอโอเคมาแล้วเนี่ยมันก็จะมีลายให้เราอย่างนี้แล้วนะนี่สิบลายแล้วก็เสียงสิบลายอ่ะมันก็จะเยอะอย่างนี้นะ นี่ครับเลื่อนขึ้นมาให้ดูเห็นเห็นเต็มเต็มตาอ่ะอันนี้ผมลบไปก่อนสมมุตินะสมมุติเพื่อนๆมีลายที่เราตัดงานอยู่เนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมลากภาพมาวางให้เพื่อนๆดู แล้วก็ลากเสียงมาคร่าวๆอันนี้เดี๋ยวผมจะทำคร่าวๆนะผมจะลากฟุตมาแค่ภาพนี้กับเสียงอันนี้แล้วก็เดี๋ยวผมจะเบิ้ลลายไปสองลายสามลายใช่ไหมแล้วก็เสียงหนึ่งลาย สองลาย เป็นสี่ลายทั้งหมดอ่ะตอนนี้เรามีไทม์ไลน์เราอยู่เท่านี้คือเพื่อนๆตัดงานไปยังไงก็ช่างนะไอเสียงเนี่ยผมบอกก่อนว่าผมลากวางไว้มั่วๆเฉยๆนะคือของเพื่อนๆเนี่ยอาจจะเป็นเสียงอะไรก็ช่างอาจจะเป็นเสียงพูดของเราลายนึงเสียงเพลงลายนึง sound effect ลายนึงแต่คือเราตัดไปแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่พอใช่ไหมบางทีเนี่ยเราอาจจะตัดงานที่มีเสียงพูดถึงสามลายสี่ลายก็ช่างนะเราอาจจะมีถ่ายมาสี่กล้องห้ากล้องอะไรก็ช่างเนี่ยแล้วเราอยากจะเพิ่มลายใช่ไหมวิธีเพิ่มลายวิธีแรกเนี่ยคือให้เพื่อนๆมาคลิกตรงนี้ได้นะคลิกขวาตรงเนี้ยเราอยากจะเพิ่มวิดีโอใช่ไหมก็ให้เพื่อนๆมาคลิกขวาตรงนี้นะ add track ตรงนี้ไปเลย add ไปมันก็เพิ่มขึ้นมาให้เราเป็น วี สี่ แล้วนะอยากได้อีกก็ add เข้าไปอีก วี ห้า อยากได้เสียงอ่ะเราก็คลิกที่ฝั่งเสียง add track มันลงมา มันก็จะมีเพิ่มขึ้นมาให้เรานะ นะครับ add เข้าไป หรือถ้าเกิดเราอยากลบ เราก็คลิกขวา delete track แต่ตรง add track กับ delete track เนี่ย ตรงเนี้ยด้านล่างเนี่ย มันจะมีคำว่า delete track เนี่ย มันก็จะมีขึ้นหน้าต่างเนี่ยขึ้นมาให้เรา มันก็จะถามว่าเราจะ delete video track ทั้งหมดไหม หรือเราต้องการจะลบทีหลายๆ track เนี่ย มันก็สามารถมีหน้าต่างเลือกตรงนี้ได้นะ เพื่อนๆก็ลองมาเลือกหน้าต่างนี้ได้นะ แต่ถ้าเกิดเราอยากจะลบแค่ลายเดียวเนี่ย เราก็คลิกแค่ลายนี้แล้วก็ delete track อันนี้นะ มันจะมี delete track สองอันนะ เพื่อนๆสังเกตดีๆนะ ไอ้ delete track กับ add track อันบนเนี่ย มันคือ delete track ที่เราเลือกแค่นั้น แต่ add track กับ delete track อันล่างเนี่ย มันจะมีหน้าต่างเด้งให้เรา เนี่ยครับ มันก็จะมีหน้าต่างเด้งให้เรา ก็บอกเผื่อไว้แล้วกันสำหรับข้อมูลตรงนี้นะ แต่ที่ผมจะมาบอกเนี่ย มันเป็นวิธีที่ค่อนข้างง่ายมากๆ คือสมมุติเพื่อนๆตัดมาแล้วเนี่ย แล้วแบบลายเราไม่พออ่ะ เพื่อนๆอยากจะเพิ่มมาอีกลายใช่ไหมแต่เป็นวิธีที่ง่ายเนี่ย เพื่อนๆสามารถกดที่ตัววิดีโอของเราเนี่ย แล้วเพื่อนๆลากขึ้นไปได้เลยนะ อย่างนี้นะครับ เนี่ยครับ เพื่อนๆดูนะ กดที่ตัววิดีโอของเราเนี่ย ลากขึ้นไปได้เลยนะ อย่างนี้เลยนะ เพื่อนๆอยากจะได้กี่ลายเนี่ย ลากขึ้นไปเลย อยากได้กี่ลายลากขึ้นไป ลากขึ้นไป ลากขึ้นไป อยากได้กี่ลาย อยากได้กี่ลายเราก็ลากไป เสียงก็ทำได้เหมือนกันนี่ครับ ลากลงมา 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 อย่างนี้ อ่า อยากจะได้กี่ลายเพื่อนๆสามารถดึงมันขึ้นลงได้เลยนะ อันนี้คือมันก็จะเป็นวิธีที่ค่อนข้างง่ายนะ หรือไม่เนี่ยเพื่อนๆกดที่ตัววิดีโอของเราเนี่ย แล้วเพื่อนๆกดปุ่ม alt แล้วก็ลูกศรขึ้นนะ alt ลูกศรขึ้น มันก็จะเด้งลายขึ้นไปข้างบนนะ เพื่อนๆลองดูนะ เดี๋ยวผมจะกด alt แล้วลูกศรขึ้นนะ ตรงวิดีโอนะ นี่ครับ นี่ครับ เป็นไง เพื่อนๆดูนะ กดปุ่ม alt ค้างแล้วก็ลูกศรขึ้น นี่อยากได้กี่ลายกดไปเลย อ่า แค่นี้ ลายเยอะมาก อ่ะ สมมุติถ้าอยากจะลบอ่ะ อยากจะลบเยอะๆอ่ะ delete track ผมก็จะมา delete track ตรงนี้นะ ตรงเนี้ยมันก็จะมีหน้าต่าง delete track ใช่ไหมมันก็จะมีส่วนของวิดีโอกับ audio เนี่ย สมมุติผมต้องการจะลบ track ที่เป็นของภาพนะ ผมก็จะมาคลิกคำว่า delete video track นะ แล้วก็ตรงเนี้ยมันจะเขียนว่า all empty track ก็คือมันจะลบทุกลายที่เป็นลายที่เราไม่มีอะไรอยู่ในลายอ่ะ มันก็จะลบลายนั้นให้โดยอัตโนมัติ คือลบทั้งหมดเลยนะ อย่างของผมเนี่ยไอลายตั้งแต่ลายที่เท่าไหร่เนี่ย สี่ ห้า ยันถึงลายที่ ยี่สิบ เนี่ย มันไม่มีไฟล์อะไรอยู่เลยเนี่ย มันก็จะลบให้ทั้งหมดเลยนะ เนี่ยครับ มันก็จะมีเขียน delete all empty track นะ หรือไม่เพื่อนๆจะเลือก track ใด track หนึ่งก็ได้ แต่ผมจะลบ track ที่มันว่างเปล่า ก็กดโอเคไป นี่ครับ ตอนนี้มันก็เหลือ track ให้เราแค่ที่เรามีไฟล์วิดีโอนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้คือมีเพื่อนๆถามกันเข้ามาเนี่ยแหละว่าเราอยากจะเพิ่มลายเพิ่ม track มันเนี่ยมันสามารถทำยังไงได้บ้างนะ ก็สำหรับคนที่มือใหม่หรือเพิ่งเริ่มครับ จริงๆเขาก็อาจจะยังไม่รู้วิธีพวกนี้นะ หรือบางคนที่ตัดต่อเป็นอยู่แล้วเนี่ยบางวิธีหลายๆ คนก็ยังไม่รู้นะว่ามันสามารถทำอย่างนี้ได้นะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับใครมีคำถามสงสัยตรงไหนหรืออยากให้ผมทำคลิปอะไรยังไงอยากให้สอนอะไรอยากให้ทำคอนเทนต์แบบไหนคอมเมนต์มาไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ